เป็นไงบ้างการกลับมาอีกครั้งหนึ่งที่ต้องเต้น
ก็เมื่อยนิดๆครับ ครับ แต่ก็ยังโอเคอยู่ครับ
ต้องกินคอลลาเจนไหมคะ
คอลลาเจนยังไม่ถึงขนาดนั้นยังไม่ถึงขนาดนั้น
แต่พี่หลุยดูเต้นตลอดนะครับหรือว่าเต้นเป็นประจำอยู่แล้ว
ครับผมก็ด้วยออกกำลังกายอยู่แล้วด้วยมันก็เลยถือว่าโอเค
แต่ไม่เมื่อยไม่มากใช่ไหมครับ
ไม่มากครับไม่มากครับตรงนี้ครับ
พี่จอนนี่เป็นไงบ้าง
ก็เคาะสนิมอยู่ฮะ ก็มันเป็นอย่างนี้ทุกครั้งฮะก็ซ้อมไปเรื่อยๆฮะวันจริงเต็มที่อยู่แล้ว
แต่เอวยังดีอยู่
ใช้ได้อยู่ครับใช้ได้อยู่
ทำไมเอวอย่างเดียวล่ะฮะ
เมื่อกี้มองเอวอย่างเดียว
อ๋อ
แซ่บแซ่บ
จริงๆคอนเสิร์ตที่เริ่มต้นมายังไงบ้างที่ต้องกลับมาเต้นต้นปีอีกครั้งหนึ่ง
จริงๆ ควรที่จะเกิดขึ้นเมื่อปลายปีที่ผ่านมาค่ะ เพียงแต่ว่าด้วยสถานการณ์หลาย ๆ อย่าง ก็เลยเลื่อนมาเป็นกุมภา17 กุมภานี้ ดีใจมากที่ได้ขึ้นกับพี่ ๆ เขา เพราะว่าเราไม่เคยขึ้นกับเขาเลย
ใช่ไม่เคยเลย
ไม่เคย
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
ตั้งแต่เด็ก
ใช่ค่ะใช่
แล้วความพร้อมของวงเราล่ะครับ
พร้อมมาก
ก็เมื่อกี้ถ้าถ่ายทัน ก็จะเห็นว่า
รู้สึกไงว่าเราสี่คนเป็นตำนานเต้นไม่พร้อม เรารู้สึกยังไงตรงนี้บ้าง
ใช่เราเขารู้ตัวแบบ
อ๋อ
ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ รู้สึกว่าดีแล้ว มันเป็น character
เป็นนักร้องเดี่ยวที่มารวมกัน
จริงๆเรามีความกังวลไหมสี่คน
กังวลว่าจะเต้นพร้อมเพื่อน
เรื่องท่าเต้นก่อนมันยังไงบ้าง
กังวล
บางครั้งเต้นพร้อมก็ไม่ได้ว่าดีนะคะ สมมติสามคนเต้นพร้อมกันแต่มีคนหนึ่งยืนอย่างนี้ค่ะ attitude นักร้องเดี่ยว
คนนั้นคือใครคนนั้น
เพื่อนคือแดนเซอร์
สลับกัน
ถ้าเราเต้นพร้อมก็อาจจะกลายเป็นแดนเซอร์ได้
จริงๆ GirlryBerry กังวลอะไรกังวลเรื่องชุดกังวลเรื่องเพลงหรือกังวลเรื่องท่าเต้น
กังวลเรื่องชุด
เรื่องชุด
เรื่องหน้ากังวลเรื่องแก่ เรื่องชุด เรื่องอ้วน เรื่องหน้าแล้วก็ค่อยเรื่องเต้น เพราะเรารู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเต้นเนี่ยมันพร้อมกันเมื่อไหร่เนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนวงอื่นเขาเพราะช่วงนี้ girl group เยอะไอดอลผู้หญิงเยอะ
เราสามารถพูดได้ยังคะว่าเต้นไม่พร้อมคือ signature ของเรา
ไม่สามารถพูดได้ให้ประชาชนพูด
แต่ว่าการที่ประชาชนเขาพูดมาโดยตลอดแสดงมันเรื่องจริง
ก็เราสามารถทำให้จริงได้ เพราะว่าเราทำงานเพื่อบริการประชาชนอยู่แล้ว
แต่เมื่อกี้ดูจากการซ้อมพี่ลิซ่าดูเป็น leader ของวง
พอดีว่าวันนี้จำได้พอดีวันนี้
แต่วันจริงก็คือ
วันก่อนเบลจำได้
เวลาเต้นมันจะอยู่ที่ครั้งอยู่ที่วันอยู่ที่รอบทุกอย่างมันแบบ
ไม่ขึ้นอยู่กับฮอร์โมนวันนั้นอะ
เราสลับกันทำหน้าที่เหรอ
ไม่ใช่แบบบางทีก็แบบไม่พร้อมเลยเอาแบบนี้เลยนะ ซึ่งพอถึงตอนจริงๆก็ต้องอยู่ที่ดวง
แล้วเราหนักด้วยแล้วเราหนักใจไหมเพราะว่าคอนเสิร์ตเนี่ยมันต้อง dance
dance marathon
ไม่หนักใจ
คิดว่าคนดูน่าจะต้องหนักใจมากกว่านะคะ เพราะว่าศิลปินเยอะใช่ไหมคะใช่
แต่ในพวกเรายังสู้ได้อยู่นะ
สู้ได้ค่ะ เราเน้น enjoy เน้นสนุก
เราจะได้เห็นอะไรเซอร์ไพรส์ไหมครับเพราะเห็นบอกว่าได้ร่วมงานกับ Raptor ด้วยในการขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยจะมี featuring
หรือว่าเรามีการขึ้นอะไรในเขาเขาขึ้น
พี่จอนนี่คิดเลยอ่ะ featuring จริงเหรอเต้นยังไงอ่ะ
ไม่มี guest พิเศษนะฮะ
ยังบอก
ไม่เอ่ยครับ
รุ่นนี้
guest เยอะมากค่ะ แล้วก็แบบเซอร์ไพรส์แน่นอน
ใช่ใช่
ในบ้านของ GirlryBerry คือจะเอากี่เพลง ที่เราจะเด้งหน้าเด้งหลังหรือก็สิบ
จริงๆเยอะอยู่เหมือนกันนะเยอะสคริปต์เราก็แบบเยอะเลยทีเดียว
เยอะ
เยอะเลยค่ะ คอนเสิร์ตนี้ยาวนานแน่นอน
โอ้ยแล้ว guest เรานี่คือบอกเลยว่าแบบเปิดออกมาคือแบบ
ที่สุด
อะไรนี่คือท่าอะไร
ไม่สนไม่สนไม่สน
<laughs>
เสื้อหลุดเสื้อหลุดเสื้อหลุดอะไรอยู่มา
คิดถึง
เรื่องอะไรครับความแปลกใหม่ของวงเราอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเห็นแต่ปีแล้วก็มีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยแต่คอนเสิร์ตครั้งนี้จะมีอะไรที่มัน dance ผาดโผนฮิปฮอปอะไรอย่างนี้เปลี่ยนไปจากตัวแรปเตอร์ไหมครับ
ก็ทุกอย่างเหมือนเดิม
นิดนึงเพิ่มนิดนึงเพิ่มนิดนึง
ไม่ขยายเพิ่ม
นิดนึง
ฟังเซอร์ไพรส์ที่หลังครั้งนี้
ก็จริงๆ feature ของคอนเสิร์ตนี้คือการรวมตัวของศิลปิน RS นะครับเวลาเรามารวมกันนะมันสนุกแบบ peak ๆตลอดเลยฮะไม่เคยไม่มันไม่เคยไม่สนุกนะฮะเน้นตรงนี้มากกว่า
แล้วก็เพลงหลาย ๆ เพลงค่ะ ที่ปกติแล้วเนี่ยเหมือนกับคนทุกคนอาจจะไม่ได้ฟังในผับ หรือว่าไม่ได้เล่นในวงดนตรีสดข้างนอก เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์ต่าง ๆ เนี่ยก็จะมีมาอยู่บนคอนเสิร์ตนี้เยอะมากค่ะพี่
แสดงว่า line up เพลงนี้
แน่น
โอ้โห เป็นเพลงที่คิดถึงกันแน่นอนค่ะ คือถ้าเกิดว่าได้เป็นมีความเป็นเด็กยุค 90 นะคือแต่ละเพลงออกมาคือว้าวทุกเพลง
ใช่ แต่เหมือนแบบเปิดเพลงขึ้นมาเพื่อแบบแกฉันจำเพลงนี้ได้ฉันไม่ได้ฟังนานแล้วแบบนี้ อันนี้คือท่า
เล่นใหญ่มาก
อย่างนี้เลยนะ
ตกใจเลย
เหมือนสี่คนคนละ list รายชื่อคนละ list เพลงอ่ะ
อยากให้พี่กิฟซี่ recap พี่กิฟซ่า
เออว่าคนดูต้อง acting อย่างนั้น
ตกใจมาอ่ะเขาเปิดมาแล้วแบบอู้ว้าว
เออเพลง
ให้โอกาสในเอกกำกับการแสดง
สวมาสว
ค่ะ
แล้วจริงๆเราสี่คนสามารถจำท่าเราได้หมดไหม
ไม่จำ
ให้ถ่าย
ให้ถ่ายให้ถ่าย
ไม่
ถามจริงๆมันมีงงไหมกับการที่ต้องเต้นสะโพกเนี่ยแล้วเอา
งง มาก แบบมันไม่ใช่แค่สะโพกอะไรคือยืนตรงไหนอ่ะดีๆใครยืนตรงไหน
blocking
อ่ะเต้นยังไงอันนี้ใครเต้นแม้กระทั่งท่อนนี้ใครร้องพูดจริง
แล้วส่วนใหญ่ใครเป็น leader แบบว่าที่คอยแบบเออฉันจำแกแล้วแกอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
สลับกันสลับกัน
นี่จำท่าเต้นแม่นนี่จะทำท่าเต้นแม่น
แต่ยืนผิด
แต่ยืนผิด
ก็ยืนผิดบ้างแต่ว่าก็คือจะจำท่าเต้นแบบเฮ้ยแกเอาดีๆ อันเนี้ยมันแบบต้องอย่างนี้หรือต้องอย่างนี้ก็คือบางทีก็ยังไม่จบนะผ่านมา10 ปีก็คือเต้นคนละแบบเราเพิ่งมารู้แบบผ่านมาแล้ว10 ปี
ส่วนใหญ่เวลาทำงานจะทะเลาะกันเรื่องเนี้ยเยอะค่ะ ก็เลยพยายามเวลาเราสัมภาษณ์สื่อเราพยายามจะข้ามเรื่องนี้ไป เพราะมันเป็นแบบเหมือนปมของวงทะเลาะกันเยอะ
หรือว่าอันนี้คือจุดขายความแปลกใหม่ที่ทุกๆโชว์ทุกๆงาน
คือเมื่อกี้เหมือนแสดงถูกไหมคะ แต่จริงๆมันคือความจริงถ้าพี่ไม่อยู่กันเยอะขนาดเนี้ยคือเราจะแบบ มีอันหยุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหยุม
เพราะว่าตื่นเต้นไงเปิดเข้ามานึกว่าแบบยังไม่ได้ซ้อมมาเลยอะไรเงี้ยแล้วแบบวันนี้ยังไม่ได้ซ้อมเลยแล้วแบบเปิดเข้ามาถึงคนเต็มเลยกล้องเยอะด้วยเอาไงดี
อย่างพี่หลุยส์กับพี่จอนนี่มีปัญหาแบบนี้บ้างไหมฮะของเราสองคน
มีแล้วมีแล้วแน่นอนครับ
จริงๆไอ้เต้นไม่เกรงใจเนี่ยมันต้องซ้อมทุกรอบไหมหรือว่ามันอยู่ในสาย
เออมันเห็นพอเห็นจังหวะแล้วไปได้เลย
ความจริงมันก็ชินแล้วด้วยครับแต่ว่าเราก็พยายามที่จะเปลี่ยน positioning หรือว่าเปลี่ยนรูปแบบของตัวเพลงนี้ด้วยไงเพราะว่าทุกคนเห็นบ่อยแล้วซ้ำแล้วมันก็จะเกิดเหมือนต้องการอะไรแปลกใหม่บ้าง
เต้นไม่พร้อมกันนี่คะแปลกใหม่
ไม่แน่ใจนะ
คนขึ้น
อันนั้นจะเป็นเอกลักษณ์ของยูไงเดี๋ยวเราจะไปแย่งกันไง
จริงๆจำได้ไหมว่าเราเต้นเพลงนี้ไปกี่รอบแล้ว
โอ้โห
นับครั้ง
ตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้
30 ปีแล้วฮะ
30 ปี
อันนี้รวมซ้อมด้วยไหมฮะรวมซ้อมด้วยนะ
น่าจะเป็นพันนะ
งานแต่งงานงานปาร์ตี้ออกไปนี่
แต่คือนี่ก็เหมือนแบบเพิ่งผ่านคอนเสิร์ตไปเงี้ยก็น่าจะพอจะจำท่าได้ป่ะ
ใช่แต่ว่ามันไม่เหมือนกันเลยโชว์ไม่เหมือนกันเลย
ใช่เปลี่ยน
แล้วก็เพลงมันก็จะมีบางเพลงที่เหมือนกันแล้วก็ต่อให้เพลงเหมือนกันบางทีท่าก็เปลี่ยนแบบมีเปลี่ยนโชว์ใหม่แล้วก็มีเพลงใหม่ ๆ เข้ามาอีกมันก็
หรือจริงๆเอาท่าจากเพลงนู้นมาใส่ในเพลงนี้มีไหม
ไม่มี
ไม่มันจะมีท่าที่เป็นท่าหลักนี่แหละแต่ว่าก็อย่างมาเกียร์ตุ้มต่อมเนี้ยมันก็จะมีเพิ่มอะไรมากมายเลยที่แบบ
ใช่ใช่
ไม่เคยเต้นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องไปดูถึงความแปลกใหม่แล้วก็ไปดูความพร้อมเพรียงสำหรับวงเรา
ถูกต้อง
ฝาก
ตอนนั้นเขาจะจับผิดแล้วนะเขาจะจับดูแล้วนะว่าแบบ
จับผิด
แล้วมีศิลปินคนอื่นมาอีกลาฟี่แนนซี่
ใช่ แล้วก็มีพี่วิตามินเอบอยสเกลนะคะ พี่ทัศน์
พี่เต๋า
พี่เต๋าพี่เจ
ออย
เพียบเลยพี่เจ
เลยอนันต์
พี่วอย
อันนั้น
พี่ออย
ก็น่าจะได้ดู Mission 4 Project ไหมคะ
ดูไหมคะ
มีไหมคะ
มี Mission 4 Project ไหมคะ
มีด้วยครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี่จะมี part โชว์รวมกันไหมฮะ
อะไรนะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลนี่จะมี part โชว์รวมกัน
อันนี้เก็บไว้ดีกว่า
ต้องรอ
เพราะว่าเรายังไม่รู้
ทุกอย่างคือความจริงทุกอย่างคือในสคริปต์เหรอ
เราอย่าไปบอกเขาเราอย่าไปบอกเขาเราต้องบุกไว้เพราะว่า คือเผื่อว่าท่านใดที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรจะได้ตัดสินใจซื้อ ถ้าเราบอกหมดมันก็เหมือนเป็นการแบบนึกไหมspoil หนังอะไรอย่างเงี้ย
เราจะแนะนำไหมว่าคนที่มีบัตรอยู่ในมือแล้วควรจะเตรียมตัวยังไงบ้างกลับมาคอนเสิร์ตนี้
ค่ะก็ยืดเส้นก่อน
ออกกำลังกายมาเพราะจะไม่ได้นั่งนะคะ
เตรียมหัวเข่ามาให้พร้อม แล้วก็
วัยรุ่นยุค
กินคอลลาเจนมาด้วย
ของไม่ต้องพกมาเยอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวแบบวางบนเก้าอี้เราเต้นไม่สะดวก
แล้วก็เวลากรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยก็คือแนะนำว่าให้อัดเสียงไว้แล้วก็อาจจะแบบเอาพกโทรโข่งมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะเดี๋ยวมันจะเจ็บคอ
ไม่ไหวนะ
ใช่
กี่ชั่วโมงดีคอนเสิร์ตนี้
แดนมา
Minimum 3 ชั่วโมงถึง4
ก็น่าจะยาวอยู่อะค่ะ เพราะว่าดูก็คือแบบดูจากสคริปต์แล้วก็
ยาวยืด
ไปชมกันดีกว่า
ให้ฝากให้ฝาก
อ่ะพี่เชิญ
หนุ่มๆค่ะ
อ้าว
พี่เขาจะได้ซื้อค่ะ พี่พูดเขาจะได้ซื้อ ลองพูดเดี๋ยวเราเป็นผู้หญิงไง
ผมว่าศิลปินแต่ละคนเนี่ยก็ตั้งใจซ้อมกันหมดแล้วนะฮะแต่ว่ามันก็คือขั้นตอนแต่ละคนก็ไม่เข้ามาเพราะเรายังไม่ได้เจอนอกจาก GirlryBerry เป็นครั้งแรกที่เรามาเจอกันแล้วก็มา เพราะว่าคนอื่นๆเข้าซ้อมเราเจอใครไปแล้วบ้าง
พี่ไม่ของใคร
คอนเสิร์ตเดียวกันมาเดียว
นัดไว้
พี่ทัศน์เจอพี่ทัศน์
ไม่เจอ
เราเหมือนกันเออจะพี่ทัศน์เหมือนกันพี่ทัศน์เหมือนกัน
ก็ฝากเตรียมการนะครับเตรียมการสำหรับทุกคนที่มีบัตรอยู่แล้วนะครับก็ไปเจอกันวันที่ 17 ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่างที่น้องเขาว่ายืดเส้นยืดสายไว้หน่อยก็ดีครับคอลลาเจนตอนนี้ก็ไม่น่าจะกินทันแล้วครับผมว่าก็ไม่ต้อง ก็ให้สนุกและการเตรียมความสนุกไว้ดีกว่าครับเตรียมแรงไว้ครับ
GirlryBerry สมิธนึงเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ยังมีบัตรอยู่นะคะ ก็สามารถซื้อได้ที่ thaiticketmajor.com นะคะ หรือว่าเคาน์เตอร์ไทยทิเก็ตทุกสาขาเลย แล้วเจอกันวันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้ รับรองว่าแบบ มันแซ่บ
ผมเริ่มชินกับ character เริ่มแบบมาแล้วโอเคโอเคไม่ตกใจแล้วโอเคแล้วตอนแรกๆยังแบบไม่เข้าใจใช่ตอนนี้เข้าใจ
หนูกับภรรยาพี่สนิทกันนะคะ
อ๋อ
เสิร์ตเลยครับ
โอเค ขอบคุณค่ะที่เสิร์ฟ
ขอบคุณครับ